สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงนะทุกท่านกันเลยนะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะสำหรับในหวยลาวที่ออกในวันจันทร์ซึ่งในวันศุกร์ที่แล้วนะฮะก็ เนี่ยให้ไป4นะก็มา4445นะครับซึ่ง วันศุกร์ออก45อีกแล้วนะครับเนาะนั่นแหละมันก็วนๆออกเลขเดิมนะมีเด่น7เด่น4เด่น2นะครับผมก็เน้นให้4นะครับใครนำไปจับก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับในหวยในวันศุกร์เดี๋ยวศุกร์ถัดไปเดี๋ยวมาวิเคราะห์อีกนะฮะว่ามันจะเป็นเลขตัวไหนที่จะมีโอกาสที่จะมานะครับสูตรหวยเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับซึ่งในวันจันทร์นะครับสูตรวันจันทร์สูตรนี้นะครับก็2 4 8นะครับซึ่งในรอบที่แล้วนี่นะครับจันทร์ที่แล้วก็ออกไปนะฮะก็จะเป็นในที่จันทร์ที่31นะฮะเนาะออกไปในที่ใน5 5 5 5 6 6 แล้วก็4 7นะก็มี4นะครับเนาะมา4นะเพราะว่าเด่นชุดเนี้ยก็จะมีเด่น2เด่น4แล้วก็เด่น8นะครับเนาะสำหรับในวันจันทร์ในสูตรนี้นะครับก็มาในที่ใน4นะครับเนาะ4ครั้งก่อนก็มา4นะครับแล้วก็8ก่อนหน้านี้ก็มา4มา8นะฮะหลังๆนี้มา4มา8นะครับ ซึ่งในจันทร์ล่าสุดก็เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องเน้นในที่ใน2นะครับ2 4 8เนี่ย นะครับสลับในวันจันทร์ ก่อนหน้านี้มันเป็นเลขเบิ้ลจันทร์ก่อนเป็นเลขเบิ้ลจันทร์ถัดมา พอจะเป็นเลขไหนได้บ้างอันนี้จันทร์เบิ้ลมี4มาด้วยจันทร์ถัดมาก็ มี4มี8นะผมว่า4มาอีกนะแต่งวดที่แล้วมันก็มาเยอะแล้วนะฮะ ผมว่ามา2นะครับ2กับ8เนาะ งวดที่แล้วมันมาเยอะนะ จันทร์ล่าสุดเน้น2กับ8แล้วกันนะครับเนาะหรือจะไปดูได้อีกจันหนึ่งนะครับสูตรจันนี้เป็นสูตรจันแล้วนะครับสูตรจันแล้วนะครับ สูตรจันนี้นี่เป็นสูตรจันบวกนะครับ บวกอย่างเดียวนะครับ จันบวกกับจันแล้วนะครับเนาะส่วนสูตร จันแล้วนะครับก็นะฮะก็สถิติเนี่ยนะครับ เข้าดีอยู่นะครับลองดูนะฮะลองนำไปจับดูนะจันนี้นะครับเนาะสูตรจันนี้นะฮะก็ จันที่3นะครับสถิตินี้เข้ามาหลายจันแล้วนะครับสูตรนี้นี่ก็จะไปเอาจันที่3จันที่3นี้ก็เป็นในที่ใน7 7 3 2 8 9 5 นี่ มาหาจันทร์ที่ 10 ก็จะไปเอาจันทร์ที่3นะครับก็ไปเอาจันทร์ก่อนหน้านะครับซึ่ง ตรงเนี้ยง่ายๆเลยนะครับก็ จะเอาใน9 บวกกับหลัก 10 จันทร์ก่อนหน้านะครับก็จะได้เลขเด่นนะครับ9บวกกับ9เป็น18จะเพิ่มแต้มไปนะครับก็จะเป็น8นี่ก็จะเป็นในที่ใน9นะลดแต้มมาก็จะเป็น7 7 8 9นะครับจันทร์ถัดมา มีแน่นอนนะฮะ7 8 9นะจันทร์ที่10นะฮะกุมภาเนาะก็ออกไปที่ใน58 8 7 7 4เห็นไหมครับก็มีทั้ง8ทั้ง7นะครับเนี่ย จันทร์ถัดไปก็เหมือนเดิมนะแค่เอา9บวกกับในหลัก10จันทร์ก่อนหน้านะครับ9บวกกันกับ7เป็น16นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5 5 6 7นะฮะสำหรับวันที่17นะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 4 2 4 1แล้วก็7 6นะครับ ก็มาทั้งเด่น6เด่น7เลยนะครับเนี่ย ง่ายๆนะครับแค่เอา9เนี่ยบวกกับในหลัก10จันทร์ก่อนหน้านะครับอันนี้ก็เป็น6เหมือนกันนะก็จะได้ที่ใน5 6 7นะเหมือนจันทร์ที่แล้ว24นะฮะจันทร์ที่24นะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 4 5แล้วก็2 8นะครับก็มาในที่ใน5เนาะเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะถ้าจับบวกแบบนี้จันทร์ล่าสุด2บวกกันกับ9เป็น11ลดแต้มนะครับเป็น0เพิ่มแต้มไปเป็น2จันทร์ที่3มีนานะครับเนาะผลที่ออกนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 5 0 4 1 1เนี่ยมาเด่น0เด่น1เลยนะครับ จันทร์ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับเอาในที่ในหลัก10 9นะครับ9บวกกันกับ1ก็จะเป็น0นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น1ลดแต้มมาเป็น9ได้901นะครับเนาะวันที่17นะครับเนาะจันทร์ถัดมานะฮะออกไปในที่ใน2 5 5 4 8 0นะครับ ก็มาในที่ใน0นี่นะครับเนาะจานถัดไปนะครับก็เอา9เนี่ยบวกกับในหลัก10 9บวกกับ8เป็น17นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาก็จะเป็น6นะครับ678นะครับวันที่24นะฮะสำหรับผลที่ออกเลยจันทร์ที่24นะครับก็ออกไปนะครับในที่ใน0 1 8 4แล้วก็59นะครับเราก็มาในที่ใน8นะมา8นี่แหละนะก็3ตัวนะครับติดมา1ตัว9เหมือนเดิมนะครับก็ได้3 4 5เนาะเพิ่มแต้มลดแต้มนะ9บวกกันกับ5เป็น14จันทร์ที่31นะฮะมีนาจันทร์สุดท้ายของเดือนนะครับก็ออกไปที่ใน5 5 6 6 4 7ก็มาที่ใน4แล้วก็ล่าสุดนะครับก็แสดงว่าเอาจันทร์ที่แล้วนะครับ9บวกเข้าไปนะครับก็จะได้ในที่ใน3นะเพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2 2 3 4นะครับ นั่นแหละนะครับก็เท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับมันจะจับกับในตัวไหนนะครับจับกับในตัวไหนก็คือเลข4 5 6 7เนี่ยถ้าเอาชุดนี้จับกันกับใน4 5 6 7นี่มาแทบทุกงวด4 5 6 7แต่มันดูมันก็อาจจะเยอะไปเนาะเนี่ย จับหมดเนี่ยซื้อหมดนี่ก็ไม่คุ้มหรอกก็ เลือกเอาตัวเด่นสักตัวหนึ่งแล้วกัน นะฮะเลือกเอาตัวเด่นจะเอาเด่น0เด่น4เด่น5เด่น6หรือเด่น7นะครับก็ได้เนาะถ้ามันจับไปมันก็คัดได้ไม่กี่ตัวนะครับก็จะได้ไม่เยอะเนาะ เนี่ย6 7 8 4 5 6 7 4 5 6 7เนี่ยสองชุดมาจับลองดูตั้งแต่เนี่ยเริ่มต้นตรงนี้เลยเนี่ย เอาชุดนี้มาจับนะครับผลออกนะก็จะเป็นในที่87นี่เห็นไหมครับก็มา แล้วก็มา74ด้วย เนี่ยมาบนมาล่างเลย เนี่ยแค่เอาชุดนี้มาจับกันกับ4 5 6 7นะครับถ้ามันเยอะไปนี่แหละก็ในชุดนี้เลือกเอาตัวเด่นสักตัวหรือในชุดนี้เลือกเอาตัวเด่นสักตัวหนึ่งนะครับถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ใน76เนี่ย76 6 7นี่ก็มา ถัดมาก็เหมือนกันนะครับ5 4 5อันนี้ก็4 0 4นะครับนี่0 4นะก็มาล่าง นะมาบน2งวดล่าง2งวดนะครับแล้วก็ในตัวนี้ก็เป็นในที่ใน5 4 5 4 0 8 0 8 0 9อันนี้ไม่เข้านะครับแต่มันก็มี4 5มี4มี5ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน6 7 8แล้วก็4 5 6ผลออกก็จะเป็นในที่ใน8 4เนี่ย8 4นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน4 7เนี่ยนั่นแหละเลือกเอาตัวเด่น3ตัวเนี้ย เนี่ยจับคู่นะครับในล่าสุดชุดเต็มๆนะครับเนาะเราจับคู่ให้เนาะ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน2 2 4 2 5 2 6 2 7 3 4 3 5 3 6 3 7 4 4 4 5 4 6 4 7เนี่ย ก็หวังว่าจะมาแล้วกันนะครับหรือจะไปดูในสูตร จันบวกนะครับเลขวิ่ง2กับ8นะเน้น2นี่ก็จะเหลือ อยู่แค่นี้นะครับ นะเพราะว่ามันไม่มี8ถ้า4ถ้าคิดว่า4จะมาอีกเนี่ยแค่นี้ เนาะ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรหวยวันจันทร์นะครับสูตรจันทร์แล้วนะครับสูตรจันทร์แล้วก็ขอให้เดือนนี้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันแต่ที่แน่เน้นเด่น2เด่น3เด่น4นะก็ขอให้มาเข้าอีกแล้วกันนะครับถ้าเท่าที่ดูแบบนี้แล้วครับในหวยในวันจันทร์เนี่ย มาเบิ้ลมันมาเบิ้ลอีกไหมเบิ้ลนะเพราะว่าจันทร์ก่อนมันมาเบิ้ลถ้ามาก็จะเป็นเลขพี่เลขน้องเนาะที่น่าสนใจนะครับ หลังๆมีพี่น้อง พี่น้องพี่น้องนะ ใช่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 นะครับ นี่ มาเลขพี่เลขน้อง จันทร์ถัดมา ก็เลขพี่เลขน้องนะครับ เลขพี่เลขน้องเนี่ย3จันทร์ติดติดถัดมาก็ไม่พี่น้องนะครับแล้วก็มาพี่น้องอีกแล้ว ไม่พี่น้องนะครับ ไม่พี่น้องนะผมว่างวดนี้ เลขออกเลขพี่เลขน้องแน่นอนนะครับวันจันทร์นะใครชอบเลขพี่เลขน้องก็นำไปจับแล้วกันนะครับเนี่ย5445นี่มันยังออกซ้ำกันนั่นเลยวันจันทร์ถ้าเลขพี่เลขน้องถ้าอยู่ในนี้จะออกอีกก็น่าสนใจก็เป็น7687เนี่ยหวยไทยเนี่ยมันอาจจะมาออกย้อนหลังหวยไทยก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีทั้ง2สูตรแล้วกันในวันสูตรจันทร์บวกแล้วก็สูตรจันทร์แล้วนะครับเนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ